ครับสวัสดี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 ครับพี่ครับวันนี้เราก็มาอยู่ที่ไร่อุ่นไอดินอินทผลัมนะครับ
ครับ ครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ครับผม
ท่องมานานครับ <laughs> ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ครับวันนี้ก็มาอยู่อีกพันอินทผลัมพันหนึ่งครับอันนี้ชื่อว่าพัน
โคเนซี่ครับ
โคไน
ครับโคเนซี่
โคโคแนน
โคไนซี่
โคไนซี่
ครับ
มีแต่ชื่อภาษาต่างประเทศนะผมก็ไม่ค่อยคุ้นอ่ะ
ครับ
มีตอนนี้ออกจากต้นพันหนึ่ง
คราวนี้ในสวนมีอยู่สองต้นครับ
สองต้น
แต่ว่าปีนี้ออกต้นเดียวครับ
อีกที่ออกต้นเดียวสองต้นเอามารู้จักพันธุ์
ใช่ครับ
อันนี้ ออกต้นนี้ออกสองกิ่งเนาะสองกิ่งสามกิ่ง
มีสามประมาณสามสี่ทลายครับ
อืม แต่ว่ามันผสมยากมั้ย
มันไม่ค่อยติดครับปีนี้
อืม
ผมก็เลยเด็ด
อันนี้ปีไหนปีที่เท่าไหร่เลย
ปีแรกเหมือนกันครับ
อ่ะลองอ่ะลองชิม
ออกปีแรก
ลองชิมกัน เรามาชิมกันครับ เขาฉีดยาอะไรไหม ไม่ฉีดนะครับ <laughs> ฉีดแต่ฮอร์โมน
คือจะฮอร์โมน
อืม
ว่ามันติดฝาดอยู่
มีฝาดนิดๆเหมือนยังไม่ทุกเต็มที่
ครับ ใช่ครับ
ใช่ปะอืม อืม
ปักเรียในสี่คนในสี่เขาก็จะติดฝาดอย่างเงี้ยครูนิดนิดนึง
อ๋อ แล้วคนชอบกินฝาดเนี่ย
ใช่ครับ
อืม อืม กินแล้วกรุบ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 
แล้วก็จะหวานเรื่อยๆเรื่อยๆนะ
เออมันจะเพิ่มความหวานเนาะแต่มันฝาดนิดๆอืมอืมอืม
อืม
ใช้ได้ใช้ได้
อืม
ตัวนี้สำหรับแขกไปใครมา ใครมา
ให้มาชิมได้ครับไม่ปีนี้ไม่ได้ขายครับเพราะมัน
ใครมาชิม อืม มีน้อย
<laughs> ไม่น้อย
อืม ได้ข่าวว่าก็อื่นเด็กก็อื่นมันมีหลายไหมไอ้พันเนี่ย
ก็มีหลายนะครับ
เขาขายสนนราคาประมาณอะไร โดยส่วนใหญ่
ก็เห็นบางบางสวนก็ขายก็อยู่ที่หกร้อยกันครับโลนึง
อ่าหกร้อยเหมือนกัน
ใช่ครับ
ราคาก็ไม่ตกเลยเนาะ
ไม่โตครับ
ลูกโอ้รู้สึก
เพราะวันสีมันสวยครับ
สีมันแดงเหมือนชุ
ใช่แดงจัดเหมือนเหมือนเลือดนกเลยนะ
เหมือนแอปเปิลเนาะ เออเหมือนระดกเหมือนแอปเปิลไอแอปเปิลไออีกแบบนึงที่มาจากไอวอชิงตันอะไรของแอปเปิลลูกใหญ่ครับเองเต้งเลยครับ
อืม
แต่ติดฝาดนิดๆแต่ว่าพอกินไปกินไปปุ๊บ
ใช่ มันต้อง
มันจะมันจะเริ่มความหวาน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 เออ
เดี๋ยว มันตรงเดี๋ยวผมจะรอไว้ให้มันแก่กว่านี้สักนิดนึงครับครูเหมือนให้ตูดมันฉ่ำๆเนี่ยครับ
อืม
มันอาจจะหวานฉ่ำเลยก็ได้
อ่าทดสอบ
ใช่ครับ
เออเราเหมือนกันเราศึกษาพันธุ์ไปด้วยตัวอืมโอเคครับ
ใช่ใช่ พอตอนนี้มันมันถึงจะแก่นะครับครูผมอาจจะปล่อยให้มันสุกสักครึ่งลูกเนี่ยครับ
อืม
อืมลองมาชิมดู
อันนี้ไม่ขายจะให้ชิม
ใช่
เนาะพันธุ์
โคไนซี่
โคไนโคไนซี่
ครับ
ครับเดี๋ยวอยู่ที่ไร่
คุณไอดินอินทผลัม โนนสูงครับผม ชอบกดไลค์ให้กดแชร์ครับ
<laughs> วันนี้มีฮาครับ <laughs> เราเปิดสวนมานานยัง
อืม ก็เริ่มเปิดตั้งแต่ปลายเดือนที่แล้วครับเดือนมิถุนา
วันนี้ก็วันที่สิบสามกรกฎาคมหกสี่
ใช่ครับแต่มันมีอยู่ช่วงนึงที่ว่าขาดช่วงไปเพราะว่าอินทผลัมมันสุกไม่ทัน
เราก็ หมายหมายความว่าไง
หมายถึงว่ามัน
ไม่ไม่ไม่ต่อเนื่อง
มันยังไม่ถึงถึงฤดูเก็บเกี่ยวที่จำนวนเยอะๆครับคือมันมีบางส่วนที่มันสุกก่อนแล้วก็เปิดขายก่อนอย่างเงี้ยครับครู
อ๋อ
ใช่ครับแล้วก็หยุดไปสักประมาณสักอาทิตย์หนึ่งเนี่ยครับ
อ๋อ อ๋อคล้ายๆมันทยอยออกไปทันอ๋อแล้ว
ใช่ใช่ครับ
เออจะถามประโยคนึง จะรู้ยังไงว่ามันสุกไม่สุก
คือเรามี
หรือต้องชิม
เรามีแท็กแท็กที่ว่าเราผสมเกสรอยู่ของแต่ละช่ออยู่ครับ เรามีวันวันที่ผสมเกสรอยู่
อืม อ๋อเขามี standard ของมันว่า สุกไม่สุก
ใช่ประมาณร้อยห้าสิบวันจากผสมเกสรใช่ครับ
เอ้ยไม่เอออร่อยสิบัน อืม เราสามารถรับได้เลย
ใช่ครับ
แต่ หรือเอาชัวร์จับมาชิมเลย
ใช่ครับ
มั่นใจที่สุดถูกไหม
ยังไงก็อยู่ในช่วงร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบวันนี่แหละครูครับ
อืมโอเคครับ ครับวันนี้ก็สนใจก็มาซื้อมันมีพันธุ์อื่นอีกเนาะพันธุ์ที่ตอนนี้จำหน่ายมีพันธุ์อะไร
มีเค
มี
แอล พ่อเม็ดครับ
เค แอล เพาะเมล็ด
ใช่ครับ
ท่านอะไร
พันธุ์บาฮีเนื้อเยื่อ
บะหมี่เนื้อเยื่อ
ก็
เลืออะไร
อัมเอตาฮานเนื้อเยื่อ
อเมตาฮาน เอ่ออเมตาฮานโลละ
เจ็ดร้อยครับ
เจ็ดร้อย เอ่อบาฮี
สี่ร้อยห้าสิบ
สี่ร้อย สี่ร้อยห้าสิบ
ครับ
อีกอันหนึ่งอะไร
เค แอล วัน
เค แอล เท่าไหร่
สี่ร้อยครับ
สี่ร้อย
เค แอล มีหลายราคามีสามร้อยครับลูกเหล็ก
อ๋อ
สามร้อยก็มี
อืมมาซื้อมาหาได้ครับสนใจมีสามร้อยก็มีสามร้อยซื้อก็มีสี่ร้อยห้าสิบสี่ร้อยก็มีเจ็ดร้อยก็มี
ครับ ครับ ครับผม
สี่ห้าราคาสนใจดูแปลนหน่อยครับแปลนดูโอ้สวนใหญ่โตมโหฬารนะครับ
มีหลายรุ่นครับ
ครับ สนใจก็ พันนี้ไม่แจกเอ้ย <laughs> ไม่ไม่ขาย
ไม่ขาย
แจกอย่างเดียวครับ
ครับให้ชิมฟรี
มาชิมมาปุ๊บมาชิมฟรีเด้อพันผมก็เพิ่งเคยกินครั้งแรกนะพัน
โคเนซี่
ผมได้ โคไนซี่นะครับ สนใจก็มาที่ บ้านดอน
บ้านยาคาใต้
บ้านยางกระต่ายอำเภอโนนสูงตำบลลุ่มเขาเอ้ย
ทานปลาซาน
ตำบลธรรมศาสตร์อำเภอโนนสูงโคราชวันนี้วันที่สิบสามกรกฎาคมหกสี่ครับเราอยู่ที่ไร่อุ่นดินอินทผลัม
ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ครับผม
ครับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ